สวัสดีครับ วันนี้มาหม่ำมาทำนี่ครับ เป็นเมนูเนื้อแดดเดียวครับ พี่แมวชอบมากครับพี่สาวนะครับ ก็อันนี้ซื้อเนื้อมานะครับ แล้วก็หั่น เป็นชิ้นขนาดตามที่ต้องการครับ แต่ว่าก่อนหั่นเนี่ยผมเอาไป แช่กับตัว โซดาไบคาร์บอเนตนะครับ ที่เป็นเอาไว้สำหรับพวกล้างผักทำขนมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีของแม่ฮะทำให้เนื้อนิ่ม แช่สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะตำนี่ครับรากผักชีครับตำกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ เอามา หมักเนื้อของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับ มาหมักเนื้อของเรากันนะครับ ก่อนอื่นก็นี่คือรากผักชีที่โขลกกับ กระเทียมพริกไทยนะครับ ผมชอบพวกเครื่องเทศนะ ผมจะใช้ใส่เยอะหน่อยนะครับ อันนี้ผมใส่ เหล้านะครับ ใส่เหล้าลงไปด้วย ก็เดี๋ยวเรา ปรุงรสไปเลยนะครับ ตาลทรายนะครับ สัดส่วนนี่ กะเอาครับกะเอา เช่นเคยทุกคลิป <laughs> น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำมันหอย ใช้ผมจะใส่ ผงกะหรี่ลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขยำให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวหมักไว้ประมาณ1ชั่วโมงก่อนเอาไปตากแดดนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ หมักกันแล้วครับ นี่ประมาณ2ชั่วโมงกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเอาไป ตากแดดกันครับ ตากสักประมาณครึ่งวันนะครับ ก่อนเอาไปตากก็นี่ครับ เดี๋ยวเรา โรยงาขาวลงไปคลุกๆด้วยนะครับ เวลาทอดจะได้มีงาติด น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตากใส่ ตะแกรงแบบนี้นะครับ หรือใครไม่มีก็ใช้แบบแขวนเอาก็ได้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ วางเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาที่ตากกลางแดดกันนะครับ สักประมาณครึ่งวันนะครับ แล้วเดี๋ยว ตากแดดเสร็จเป็นไงเอามาดูกันอีกทีครับผม นี่นะครับ เราก็ได้เนื้อที่ตากแดดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันครับ ไปดูกันครับ นำลงทอดนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ทอดให้สุกแล้วก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วก็รับประทานกันได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเนื้อแดดเดียวของเรานะครับ ก็ ทำตั้งแต่เช้าครับ มาได้ทานช่วงเย็นนะครับ ก็ใช้เวลาตากแดด กันนิดหนึ่งนะครับ อร่อยครับ รสชาติอร่อย แล้วก็หอมเครื่องเทศขึ้นมาเลย ลองดูนะครับ สูตรนี้ดู อย่าลืมติดตามเพจหม่ำจัง แล้วก็ Reality Thailand Channel บน YouTube ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ